ครับ สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายนนะครับ เราอยู่ที่สนามบินสุวรรณภูมิ ทริปนี้ก็น่าจะเป็นไฮไลท์แห่งปีของการเที่ยวเลยนะครับ เพราะว่าเราจะเดินทางไป ล่องเรือสำราญสุดหรู เรือของอาซามาร่าเพอร์ซูสนะฮะ รูทที่จะไปคือ เวนิสโครเอเชีย มอนเตเนโกร แล้วกลับมาเวนิสอีกทีนะครับ แล้วก็เดินทางจากสนามบินสุวรรณภูมินะครับ โดยสายการบินอิมิเรตส์ ตอนนี้ลูกเรือก็เตรียมพร้อมอยู่ด้านล่างนะฮะ เดินทางด้วยสายการบินเป็น Airbus เอ สามแปดศูนย์ นะครับ ลำใหญ่ที่สุดของช่วงนี้ของเครื่องบินอยู่นะครับ ก็ไม่ได้ถ่ายภาพนะครับ เพราะจะวุ่นวายกับการตรวจ พาสปอร์ตเอกสารต่างๆ กลับมาถึงที่สนามบินดูไบแล้วนะครับ เพราะเราต้องพักเครื่องที่นี่รอต่อเครื่องอีก ประมาณสี่ชั่วโมง มาถึงก็จัดการทำธุระส่วนตัว มาถึงช่วงประมาณตีสี่นะฮะ ตีสามตีสี่ เราจะบินทีช่วงเจ็ดโมงเช้านะครับ ก็รอต่อเครื่องประมาณสี่ชั่วโมงนะครับ ก็ก่อนหน้านี้เท่าอย่างที่ทราบนะฮะ อาทิตย์ก่อนหน้าที่เราจะมาเนี่ย มีข่าวน้ำท่วมใหญ่ที่ดูไบฮะ สนามบินดูไบก็น้ำท่วม จนสายการบิน delay กันมากมาย แค่ช่วงก่อนเราเดินทางอาทิตย์เดียวนะครับ ก็เลยลุ้นอยู่ว่า ช่วงที่มาจะมีปัญหาอะไรหรือเปล่า ตามข่าวมาตลอดครับ แต่ก็ไม่มีข่าวว่าจะมีการเลื่อนไฟอะไรก็ ถือว่ามาได้ปกติครับ ก็เดชะบุญนะครับ พอดีเป็นทริปล่องเรือสำราญครั้งแรกซะด้วย อันนี้มาถึงก็จะมีคูปอง เอ่อ cashback เป็นเงินสดไว้ให้ทานเวลาช่วงที่ไม่มีการเลี้ยงนะครับ แจ้งว่าล่องเรือสำราญตรงเนี้ย ก็ประมาณกันว่าเป็นทริปห้าดาวได้เลยนะครับ All include มีอาหารพร้อมทุกมื้อนะครับ ที่พัก เครื่องดื่มนี่ แอลกอฮอล์ไม่แอลกอฮอล์นี่ไม่อั้นครับ ครับ ทริปนี้ที่ได้มาเนี่ยฮะ โดยมีลูกสาวเป็นสปอนเซอร์นะครับ เพราะ ตัวลูกสาวเองแล้วก็แฟนเขาได้มาทริปนี้ฟรีนะครับ โดยทำธุรกิจสำเร็จระดับหนึ่ง แต่ผู้ที่ติดตามมาได้ก็คือต้องเป็นพ่อแม่หรือว่าลูกเท่านั้นนะครับ โดยเสียค่าใช้จ่าย ของผู้ติดตามมา ทางรู้ว่าคงรู้แล้วครับว่าถ้าค่าใช้จ่ายระดับนี้ทาง นี่ไม่คงไม่ได้มาง่ายๆฮะ เพราะว่า ค่าใช้จ่ายมันสูงอยู่นะครับ ตอนนี้เราก็รอเครื่องที่ สนามบินดูไบใกล้ถึงเวลาขึ้นเครื่องนะฮะ แล้วก็ เขาเรียกผู้โดยสารขึ้นเครื่องแล้วก็เดิน มาขึ้นเครื่องจากทางนี้เราต้องนั่งไปที่ ดูไบนี่ไปลงที่สนามบินที่เวนิสนะครับ ลงที่เวนิสเลยแล้วเราก็ต่อเรือ จากสนามบินนะฮะท่าเรือที่สนามบินไปถึงที่ โรงแรมฮิลตันนะครับฮิลตันที่ อยู่ตรงในเวนิสนะครับ นั่งในเครื่องบินประมาณหกชั่วโมงนะครับ ก็ถ่ายรูปการบินให้ดูแค่ประมาณหนึ่งนาที นี่จะเป็นรูปรูทของการล่องเรือนะครับ พอไปถึงเวนิสเนี่ยเราจะพักที่ฮิลตันสองคืน แล้ววันที่สามเนี่ยเราก็จะเดินทางจากเวนิสไปที่สปิตนะครับ ประเทศโครเอเชีย แล้วก็ต่อไปที่ โคตอที่ประเทศมอนเตเนโกร ล่องกลับมาแวะดูบอบนิกที่โครเอเชีย แล้วก็สุดท้ายก็ซาดานะครับ แล้วก็เข้าเวนิสอีกทีหนึ่ง เพื่อเดินทาง กลับทางเครื่องนะครับ เข้าสนามบินมาก็ผ่านตม.ก็ คนเยอะนะฮะ เครื่องลงลำใหญ่ แต่มีตม.มาบริการแค่สองคนเองฮะ กว่าจะออกมาได้นี่เป็นประมาณเป็นชั่วโมงเลยนะครับ หลังจากที่เราออกจากสนามบินนี่เราก็เดินทะลุออกมาเลยครับ ตรงมาลงตรงท่าเรือ จากสนามบินนี่เดินตรงมาเลยครับ จะมีท่าเรือเนี่ย นั่งเรือไปทางในเมืองเวนิสได้ แต่เราจากท่าเรือจะเดินทางไป พักที่ฮิลตันนะครับ ฮิลตันจะมาอยู่อีกต่างหากที่เกาะหนึ่ง ชื่อ เอ่อ เกาะกุยเดโคนะฮะ กุยเดโคอยู่ตรงข้ามเกาะเวนิสเลยนะครับ ช่วงมาถึงก็อากาศดีนะครับ อากาศเย็นสบาย สิบสี่ถึงสิบเจ็ด องศานะครับ เห็นทั้งนี้ว่าก่อนหน้านั้นวันสองวันเนี่ย ฝนทางเวนิสนี่ตกตลอดเลยนะครับ จะแฉะเดินทางลำบาก ก็ถือว่า มากับโชคนะครับ มีแต้มบุญช่วยหนุนอยู่ เดินทางมาแล้วก็ เนี่ยออกไปทางทาง นี่ก็พาไปขึ้นเรือนะฮะ เรือที่เราจะเดินทางไปที่โรงแรมครับ น้ำช่วงต้นๆที่ตรงท่าเรือนี่ก็ขุ่นๆนะครับ น่าจะประมาณว่าไม่ลึกมาก จากนี้เราจะเดินทางประมาณ สี่สิบ นาทีก็จะถึงโรงแรมที่ เราพักอยู่นะครับ แรกๆเดินทางมาก็ มองเหมือน เอ่อ เหมือนเหมือนทางเมืองไทยเล็กน้อยนะ แอบคิดอยู่ แต่ออกมาสักพักหนึ่งก็มาฮะ พอมาถึงช่วงน้ำลึกหน่อยก็ น้ำเริ่มใสแล้วก็ มีสีสันแล้วก็เป็นเมืองที่รู้สึกว่าเออนี่คือเวนิสนะครับ น้ำใสสวย อากาศดี ช่วงนี้อาจจะบรรยายน้อยหน่อยนะครับ เพราะว่าอยากจะให้ลองชมวิวดู คงจะบรรยายเป็นจุดสำคัญบางจุดที่จะแจ้งให้ฮะ จะแทรกเป็นระยะ ก็ ทุกท่านชมบรรยากาศครับ นี่เป็นการบันทึกการเดินทางก็จะ ขอทำให้ ละเอียดนิดนึง จะมีข้อมูลเยอะหน่อยนะครับ แล้วก็จะให้ ภาพเล่าเรื่องไปส่วนมากนะครับ ท่านก็คงอยากจะชมวิวไป ตามที่ทางนี้ตั้งใจนะครับ ถ้ายิ่งออกมาไกลตอนนี้น้ำก็เริ่มเป็นสีฟ้าใสนะ เพราะว่าเป็น ออกมาทะเลช่วงนี้จะเป็นระหว่างเกาะต่างๆของทางเมืองเวนิสเขานะครับ ครับ และนี่ก็เรือเริ่มผ่านจัตุรัสซานมาโคแล้วนะครับ ถึงตัวกลางเมืองของเวนิสนะฮะ แล้วที่พักเราก็จะอยู่ฝั่งตรงข้าม ใกล้ๆตรงนี้นะครับ เข้ามาข้างในก็เริ่มจะมีเรือเดิน สวนกันพลุกพล่านมากขึ้น ดูสิครับ สมเป็นเวนิส ที่ทุกคนอยากจะมานะครับ เป็นจุดมุ่งหมายเขาก็ไม่น่าจะมีใครเหมือนนะครับ ที่เขาว่าเวนิสสองเวนิสตะวันออกอะไรเงี้ยฮะ ก็คงไม่มีทางที่จะมีวิวแบบทางนี้ของต้นตำรับเขาได้นะครับ บรรยากาศเย็นสบาย อากาศดี ไม่ร้อน ก็ระหว่างเดินทางมาก็จะผ่านเกาะหลายๆเกาะนะครับ เห็นทางผู้บรรยายบอกว่ามีจะผ่านชื่อเกาะลิโด จะเป็นเกาะของ ทางเศรษฐีของทาง เวนิสเขาฮะ เป็นเกาะที่เขาอยู่แยกต่างหากอีกเกาะหนึ่ง เห็นว่าลิซ่าก็เคยมานะครับ อันนี้ก็ตามที่เขาแจ้งมาครับ ตอนนี้เราก็มาถึงท่าเรือของโรงแรมแล้วนะครับ นี่ครับ โรงแรมฮิลตัน ห้าดาว ดูนะครับ แล้วก็ลงเรือก็เตรียมเข้าเช็คอินนะครับ โรงแรมนี้ก็ใหญ่มากนะครับ เพราะว่า เห็นทาง บริษัททางนี้เขาเหมาโรงแรมไว้เลยนะครับ เพราะว่าผู้เดินทางทริปนี้มาหกร้อยกว่าคนนะครับ ก็ต้องน่าจะใช้สักสามร้อยกว่าห้องนะฮะ ตึกโรงแรมนี้เป็นตึกเก่านะ เหมือนมารีโนเวท เห็นด้านในจะมีภาพ เอ่อ ที่เป็นตอนโรงแรมที่เป็นตัวตึก ตอนเริ่มเริ่มเป็น original ฮะ ก่อนมีโดนระเบิดมีอะไร มีรูปอยู่ด้านในให้ดูฮะ เนี่ยตึกที่มองไปทะลุด้านหลังนี่จะเป็นบริเวณโรงแรมเขาทั้งหมดเลยนะครับ ดูฮะ เวนิส แค่ท่าเรือยังสวยเลยนะครับ อ่า ตอนนี้เราก็ เดินเข้าไปเช็คอินกันในโรงแรมนะครับ ดูนะครับ ก็คิดว่าน่าจะหรูสุดใน เวนิสแล้วนะครับ หรือว่ามีหรูกว่านี้ก็ไม่แน่ใจครับ เพราะลองพักตรงนี้ คิดว่ามันน่าจะหรูสุดแล้วนะครับ ครับ ตอนนี้ก็รอรับกุญแจห้องกันอยู่นะครับ ก็คนเยอะก็เลยจะช้านิดหน่อย เดี๋ยวก็กะว่าขึ้นไปที่ห้องคงพักขาสักเล็กน้อยนะครับ เพราะเดินทางมาตั้งแต่คืนวันที่ ยี่สิบสี่ ต่อเนื่องมาตลอดจนเนี่ยฮะ ยี่สิบห้า ช่วงบ่ายๆ เย็นเลยนะครับ ไม่ใช่บ่ายโทษนะ อันนี้ก็คือ สภาพห้องครับ ลองให้ดูนะฮะ ดู การตกแต่งห้องของทางฮิลตันกันนะครับ โทนสีขาวสบายตานะครับ นี่มองออกไปด้านนอกตึกที่เห็นนี่ก็เป็นของเขานะ โรงแรมแล้วก็ด้านหลังด้วย ก็จะเป็นของฮิลตันเขานะครับ ห้องฝั่งนี้ก็จะเป็นเห็นวิวทะเลนิดหน่อย โดนตึกด้านข้างบังไว้นะครับ ก็การตกแต่งดูเรียบหรูนะครับ ห้องน้ำห้องท่าก็ใหญ่โตใช้ได้ แต่ไม่มีอ่างอาบน้ำนะครับ ก็จะเป็นฝักบัว shower นี่ลองมาเปิดให้ดูอีกห้องนะ ห้องฝั่งตรงข้าม ห้องนี้วิวสวยครับ เพราะว่า จะเห็น ทะเลทั้งหน้าทั้งหลังเลยครับ เดี๋ยวลองชมดูนะครับ ชิญครับ ใต้ห้อง ตกแต่งมาเหมือนกันนะครับ แต่ที่ไม่เหมือนกันก็คือวิวที่ห้องนี้นะครับ ลองดูนะครับจะเปิดให้ชม นี่นะครับจากหน้าต่างก็ มองไปด้านล่าง ก็จะเป็นคลอง ซอยย่อยๆนะครับ แต่คลองบ้านเขาเป็นสีฟ้านะครับไม่ใช่สี ขุ่นๆแบบบ้านเราเพราะเขาเป็นน้ำทะเลอยู่ในร่องทะเลลึกอยู่นะฮะ สีฟ้าใส มีเฉพาะในเวนิส เท่านั้น อันนี้แพนจากด้านเข้าไปดูด้านนอกนี่หันกลับมา ดูทางหน้าต่างให้อีกทีนะฮะ อันนี้เอาใหม่นะครับลองดู จากหน้าต่างมองไปนะฮะ เป็นคลองทะลุไปด้านหน้าที่ฝั่งตรงข้ามนี่ก็คือเมืองเวนิสแล้วนะครับ นี่ก็จะอยู่อีกเกาะหนึ่งตรงข้ามเวนิสนะครับ แต่ว่าจะมีท่าเรือจากโรงแรม ห่างไปประมาณสามร้อยกว่าเมตรนะครับก็จะมีท่าเรือข้ามไปทาง ฝั่งเวนิสได้ครับ นี่ด้านหลังที่แพนไปก็เห็นเป็นทะเลมา จะดูรู้เลยครับเป็นเกาะ เพราะมีทะเลล้อมรอบอยู่ พอขายได้สักครู่ก็เลยเดินมาเก็บบรรยากาศที่ หน้าโรงแรมหน่อยครับเพราะช่วงมายังตื่นตาไม่หาย แต่ว่า ให้รีบเข้ามาเช็คอินก่อนครับ แล้วเราก็เดินออกมา ชมวิว ที่หน้าโรงแรมครับแค่ที่หน้าโรงแรมนะครับ ก็ลองให้ ภาพเล่าเรื่องดูนะครับ ครับทุกท่าน ลองดูมุมเมื่อกี้นะครับ ที่มีเก้าอี้นั่งแล้วก็มองไปเป็นสะพาน จุดนี้นะครับใครจะอดใจไหวที่จะไม่ถ่ายรูปนะครับ พอดีเราออกมาเป็นกลุ่มต้นๆก็เลยถ่ายรูป ก็เต็มเหนียวเลยครับ เดี๋ยวสักพักหนึ่งทาง เอ่อผู้แขกคนอื่นก็เริ่มเดินมาคราวนี้จุดนี้ก็คือแน่นแล้วครับโดนถ่ายรูปกัน เราก็เลยเดินเลาะเลียบ ทะเลตรงเกาะนี่เพื่อไปลองสำรวจดูสักพักหนึ่งฮะ ก็ได้เวลาทานข้าวเย็น ก็เป็นบุฟเฟ่อาหารเย็นนะครับ เดินเข้ามาในโรงแรมก็ลองดูนะฮะเป็นห้องอาหารใหญ่ของเขา หรูหราใหญ่โต มีสองโซนนะครับโซนนอกก็มีโซนหนึ่งแล้วข้างในก็จะเป็น โถงใหญ่นะครับห้องใหญ่ก็จะเป็น จัดบุฟเฟ่ เป็นบุฟเฟ่ อาหารสองลายนะฮะสองแถว แล้วก็เลือกตักกันซ้ายขวาได้เลยครับ ตอนแรกก็ ยังเกรงใจไม่ค่อยกล้าถ่ายนะครับเพราะว่ากลัวจะไม่เป็น กลัวจะเป็นที่รบกวนของเขาก็เลย ถ่ายมาคร่าวๆกว้างๆทานอาหารเสร็จนี่ก็ประมาณสัก ทุ่มเศษๆนะฮะช่วงนี้จะมืดช้ามาก เราก็มีแผนว่าเราจะ ข้ามไปเที่ยวที่ เกาะเวนิสหน่อยครับเพราะว่า จะไปเก็บบรรยากาศ แสงไฟกลางคืนนะฮะที่ตรงจัตุรัส ซานมาโคฮะ ที่มีโบสถ์ ซานมาโควิหารซานมาโคแล้วก็มีพระราชวังดอทนะครับ เอ่อลืมบอกไปทางบริษัทเขาให้ตั๋วเรือ one day trip มานะฮะทุกท่านได้ตั๋วเรือ one day trip ยี่สิบสี่ชั่วโมงครับ เราก็เริ่มใช้ตั้งแต่เย็นวันนี้เลยครับจะหมดอายุอีกทีก็คือเย็นพรุ่งนี้ ก็ลงเรือโดยสารเป็นเรือคล้ายๆเป็นเรือเรือเมครับเรียกเรือเม นี่ฮะ มาที่ท่าแล้วก็นั่ง ลงเรือ ทางนี้โดยสารด้วยทางเรือเท่านั้นนะครับ ไม่มีทางรถทางเรือกับทางเดิน แต่ถ้าจะข้ามฝั่งก็ต้องเรืออย่างเดียวนะครับ แล้วก็นั่งเรือจากฝั่งโรงแรมนะครับก็ สักประมาณสามป้ายนะครับ จากท่าเรือกุยเดโก้นั่นนะฮะแล้วก็ ดูตรงท่าเรือมันมีสองท่านะฮะมีขาไปขากลับก็ลองดูป้ายตามตรงที่ท่าเรือเขาจะมีป้ายบอกนะฮะเป็นรูทวิ่งอยู่ แล้วก็เลือกดูสถานที่ที่เราจะไปลงนะครับ ทุกท่านก็ต้องมารู้ก่อนว่า ท่าที่เราจะไปลงเนี่ยคือท่าอะไรนะครับ ตอนนี้เราจะมาลงที่ท่า เอส ที มาโคซานมาโค ช่วงนี้ก็ใกล้จะสองทุ่มนะครับพระอาทิตย์ก็ กำลังใกล้ตกละสวยอยู่พอดีครับ ตรงนี้น่าจะเป็นเป็นโบสถ์เก่า อะไรสักอย่างครับ ฝั่งนี้คือเป็นเป็นเกาะที่ที่พักโรงแรมเลยนะฮะยาวมาถึงตรงนี้เลยครับ เดินมาได้เกาะหนึ่งก็ใหญ่นะครับถ้าเราจะเดินนี่ก็เดินเที่ยวได้หลายชั่วโมงครับ ครับเห็นฝั่งตรงข้ามนะครับก็คือ ตรงท่าเรือซานมาโคนะฮะ วิวบรรยากาศยามเย็นยามค่ำนะฮะไม่เย็นเลยครับมืดละ สองทุ่ม พระอาทิตย์ยังไม่ตกดีเลยครับ ก็นี่คืนนี้ก็ว่าจะมาเดินที่ จัตุรัสนี้แล้วก็ถ่ายรูปสักพักก็คงต้องกลับเข้าที่พักพักผ่อนละครับอย่างที่แจ้งว่าเราเดินทางมา ตั้งแต่ เย็นยี่สิบสี่ฮะจนถึงมืดยี่สิบห้านี่ ถามว่าหลับในเครื่องไหมมันก็หลับหลับตื่นตื่นนะเพลียมาก แต่ก็อยากจะได้บรรยากาศแสงไฟยามกลางคืนของทาง จัตุรัสซานมาโคเนี่ยนะครับ มหาวิหารซานมาโค เพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เรา ก็น่าจะอยู่อีกรอบหนึ่งถึงเย็นเนี่ยเราก็อาจจะไม่ต้องแวะมาแล้วครับ จะได้เที่ยวไม่เหนื่อยมาก คืนนี้ก็จะมีแผนว่าไป เที่ยวที่เกาะ บูราโน่นะครับที่เป็นตึกสีสีหลายๆสีสีสันสดใสนั่นนะฮะ เดินมาถึงสะพานนี้นะครับนี่นะครับจุดหนึ่งที่จะเป็นไฮไลท์ของทางนี้ เขาเรียกว่าสะพานถอนหายใจนะฮะหรือว่า ก็ ครั้งก่อนเคยมาแล้วเคยเข้ามาเที่ยวใน พระราชวังดอทนี่นะครับเดินมันเราจะเดินอยู่ในสะพาน ด้านหลังนี่นะครับ เพราะว่าที่เมื่อก่อนนี้ตรงนี้จะเป็นที่ขังนักโทษนะฮะเขาว่าเป็นนักโทษประหารฮะ ก็มีสิทธิ์มองทะลุช่องเล็กๆแล้วมองมาเห็นทะเลเนี่ย แล้วก็ทอดถอนใจนะครับ <laughs> ว่า ว่าเราอยู่ในนี้เพื่อ อะไรรอวันที่จะ ไม่ได้เห็นอะไรอีกแล้วอะไรเนี่ยฮะ ก็เลยมีประวัติเขา เดี๋ยวพรุ่งนี้ลองดูนะครับวันนี้เย็นนี้พวกกรุ๊ปทัวร์ต่างๆก็คงกลับที่พักอะไรกันหมดที่ไม่ได้ค้างคืนนะฮะทางเรามีโอกาสได้พักค้างคืนแถวนี้ก็เลยต้องมาเก็บบรรยากาศ ไม่งั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้จะเข้ามาไม่ถึงตรงจุดที่ติดตรง ราวสะพานนะครับ ค่ะก็เดินเลี้ยวมาทางขวามือนี่คือพระราชวังดอทนะครับ ด้านในเคยเข้าไปเมื่อหลายปีก่อนสวยมากเลยครับภาพ ฝาผนังเขา แล้วก็สุดตรงด้านหน้าก็คือ วิหารซานมาโคนะครับมหาวิหารซานมาโค ตรงข้ามก็จะเป็นหอระฆังและนี่ก็ จะเป็นจัตุรัสเมืองนะครับเป็นจัตุรัสกว้างๆเลยครับ ดูนะฮะประดับไฟแล้วเราถ่ายมาดู โรแมนติกมากครับ พร้อมกับอากาศเย็นๆถึงขั้นหนาวเล็กน้อยนะครับ ก็ อะไรจะมีความสุขขนาดนี้ครับ การเที่ยวก็คือการเปิด ประสบการณ์ให้เรานะครับ ก็เดินไปถ่ายรูปกันไปเพลินๆ นี่นะครับ มาจังหวะที่พระอาทิตย์ใกล้ตกแล้วก็บวกกับแสงไฟด้วยก็ ดูเป็นสีชมพูสดใสเลยนะครับ เดินได้สักประมาณชั่วโมงเนี่ยฮะก็ เริ่มไม่ไหวละทั้งหนาวด้วยก็เริ่มมืดแล้วฮะก็หลักๆก็มาถ่ายแค่จุดตรงนี้ก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็จะ นั่งเรือข้ามฟากกลับไปที่ โรงแรมเพื่อจะพักผ่อนแล้วนะครับ ขากลับจะเดินมาขึ้นท่าเรือก็ตรงนี้ก็จะเป็นพวก ถ้าเข้าไปในคลองลึกเข้าไปทางซ้ายมือก็จะเป็นคลองย่อยต่างๆของทางเมืองเวนิสเขาแล้วนะครับเป็น พวกคลองแกรนด์คาแนลแล้วก็เป็นคลองย่อยที่จะมีพวกเรือกอนโดล่า ให้นั่งอันนี้ก็เป็นเรือกอนโดล่าฮะ ถ่ายรูปให้ดูว่าฝั่งนี้เป็นฝั่งคล้ายๆเป็นฝั่งทะเลใหญ่ เหมือนถนนหลวงนะครับ ถนนหลวงของทางเวนิส แล้วก็เดินทางข้ามเรือ กลับมาฝั่งที่โรงแรมแล้วนะครับ ช่วงนี้ก็ ฟ้าเริ่มมืดสนิทแล้วนะครับเพราะว่า สามทุ่มกว่าละ ก็เลย พากันเดินกลับที่พัก ก็จะมีแสงไฟอยู่ตามทางตลอดนะครับไม่เปลี่ยวไม่มืดแล้วก็ยังพอมีคนเดินสวนกัน มีร้านอาหารริมทะเลนะครับ แล้วก็มีร้านอาหารอยู่ทางตึกเนี่ย บรรยากาศดีครับเห็นบางท่านก็มาทานก็บอกว่าพิซซ่าอร่อย แต่เราก็อิ่มกับบุฟเฟ่ตอนเย็นแล้วนะครับ นี่นะครับเป็นตึกโรงแรม สะพานนี้นะครับที่ข้ามสะพานมาเพื่อจะถึงโรงแรมนี่ อยู่บนสะพานนี่วิวสุดยอดเลยครับมอง ก็คืนนี้ก็คง เข้าโรงแรมพักตอนเพื่อจะ ชาร์จพลัง แบตไว้พรุ่งนี้เที่ยวต่อนะครับ เดี๋ยวยังไงก็ พรุ่งนี้ก็จะถ่ายไปลงคลิปหน้าให้ดูนะครับ เนี่ยทางเข้าโรงแรมที่มีป้ายต่างๆนี่คือเป็นรูป ป้ายของทางตึกเนี่ยฮะที่เมื่อก่อนนี่เป็นอะไรก็มีประวัติว่าเคยโดนทำลายไฟไหม้อะไรเงี้ย ครับงั้นคลิปนี้ลาก่อนนะครับ